ไม่สวย
มามาเราเล่นบ้าง
ไม่ได้จำ
หรือจะวิ่งหนี
ไอ้เหี้ยเอาจริงว่าเกม
เล่นบ้างเล่นดิ
เล่นอย่างนั้นไม่สนุก
ห้องนั้น
ไม่หนุกเลยอะ
เล่นอาเซเนียอยากเล่น
เฮ้ยวิ่งวิ่งเล่นลองเล่นแผนนั้นดูดิ
ขอแค่ขับขันขับขันหน่อย
มีไม่วิ่งแพ
สโมกดิส้โมกสโมกกิดล็อกสโมกกิดล็อกสโมกกิดล็อก
ไม่วิ่งไม่วิ่ง สักคนนี้
สโมก
ช่วยที
ที่โคตรโกงสโมกโคตรแรงอาซาบิโคตรแรงไม่
กิดกิดล็อกหน่อยกิดล็อก
กินล็อกกินล็อกตัวนึงกินล็อกตัวนึง
ล็อกอยู่ไหนวะ นี่
สโมกไม่ก็กิดล็อก
เออนั่นแหละน่าได้เหี้ยตีกัน
สโมกแอนกิดล็อกสโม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 ก
ไม่ทันมีมีคนเล่นไหม
เอ้ยมึงเอาทอนมาทำไม
เออถอดไม่โคตรกากเลยจริง
คือคือไอ้ที่กากจริงคือเกมเว้ย
เนี่ยเกมกาก
ไม่
อันนี้เล่น
มึงไม่รู้เทคนิคไง
เทคนิคไอ้เหี้ยอะไรมึงจะชนะยังไงกับไอ้ที่ห้องปัญญาอ่อนนั่นน่ะ
ชนะได้ชนะได้
ชนะดิเพราะเพราะเราเล่น
ตามมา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 
นี่นี่เราห้องนี้เลยห้องนี้เลยห้องนี้เลย
ไอ้โปเดี๋ยวเดี๋ยวกูแปะไว้บันไดนี้นะเดี๋ยวถ้ามันมาติดมึงปาไฟใส่นะเว้ย
เอาเลยเอาเลยห้องนี้เลยห้องนี้เลย
ได้กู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 นั้นอยู่
เอาจริงมันต้องอาซามิเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดโกโก้
เฮ้ย จะเข้ายังไงเอาเข้าออก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยเบียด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 
เรียบ เอาไอ้เหี้ย มึงมึงไปตรงบันไดอะโปะถ้ามันมามึงก็ปาระเบิดปาไฟใส่เลยอะ
ตายตาย
เออสวยสวย
อะไรวะทำไมมันตายเลยอะ
มันมันโดนแถบฟอสแล้วก็โดนไฟใส่มึงลิงเลยดิ
ก็มันล้มอยู่
เนี่ยอยู่แค่เนี้ย
เฮ้ยลิงน้อยลิงน้อยไอ้ละพีลิงน้อย
อ๋ออ๋อ
อะไรป่ะเดี๋ยวมีคนมาแล้ว
ทำอะไร
ไฟวางวางไม่ได้เลยสัตว์
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เอาอย่างโง่ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
อย่าแล้วมันโดน
มันไม่ตายมันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครกล้าเข้ามาโดนระเบิดสามลูกเลย อ่ะกูรอบห้องให้เลยเนี่ย
เอา
โอ้ยไฟไฟใคร
ไปกูก็
เฮ้ยเหี้ยตาย
โอ้ย
ก็เอา
ไอ้เหี้ยกูค้าง
เอา
เหี้ยตายตาย
เอ้ย
เรียบร้อย
เอา
สวย
สวยตายสามลูก
มาอีกไปอีกไปอีกไปอีก
แล้วพีมันโดนแล้วพี
เออ
ไอ้เหี้ยอย่าอย่าบล็อกกูอย่าบล็อกกู
ไม่ออกเกมเลย แล้วพี่
กู
เฮ้ย
มันโดนนะเว้ย
บอกแล้วว่า
พี่อย่าพี่อย่าพี่
เออหัวแตกเลยไอ้
ไอสัตว์พี่มันโดน
เฮ้ยมึงบ้าแล้ว
ไม่ไอ้ปกตอน barricade มันไม่โดนตีเว้ยตอน barricade อะ
ทำไงดีวะ
หรือมันแก้แล้ววะกูไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้ว่าวิ่งมาก็โดนกับดักอะ
มึง
เนี่ยไฟโคตรแรงเลยไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ
สวยปกสวย
ตายไม่รอด
ไอ้ไฟไม่รู้ตัวเองด้วยเหรอ อ่ะจำจำจำ
ไม่โดนไม่โดน กระโดดออกไปไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้มันมาก่อน
ไม่ได้มีแถบวิด
ทำดีแชร์แล้วนี่หว่า คุย
กระโดดออกไป
เรียบร้อย
เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมไอ้เหี้ยเสียเหลี่ยม
คุย เอาอยู่กูดีกว่า
ลองหนดิลองหนดิ
เสียเหลี่ยม
เอาหมดแล้วหมดเพิ่งใช้เพิ่งใช้
โกโก้ลองหนโกโก้ลองหนโกโก้
มันเสียเหลี่ยมไงมันเสียเหลี่ยมเราไม่รู้ไงว่าเขาอยู่ไหน
ลองหนแล้ววิ่งเลยลองหนแล้ววิ่งเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มันเสียเหลี่ยมไง
บางคนก็จบแล้วเนี่ย
ลองหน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 เลยโกโก้ ชนะแล้ว
นี่มันเสียเหลี่ยมอ่ะมันกระจอกไงมันกระจอก
เล่นแค่เนี้ย
โคตร
จริง
ปีนหน้าต่างเลยลงไปเลยลงไปเลยเฮียจริง
เกย์อะ
เกมเกมเกย์ๆเหี้ย แม่งแบบกูไม่เข้าใจเลยเว้ย
มามา
กูได้สองคิวแล้วมันจะโม
ก็มึงเล่นอาซัมมี่ไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นมันก็เล่นเหมือนเราอะแล้วเราจะเล่นยังไง
ไม่ไม่เรามีเทคนิคเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดู
พี่มึงไม่รู้พี่มึงไม่รู้
ไอ้เหี้ยองค์ลิ
เผาเผาเผา
แล้ว
แล้วก็สไตเดอร์
อ๋อ
เออ ไอ้นี่ก็ได้
เออ
ตัวเหี้ยอะไร
ไอ้
ให้
ก็ได้เอาไป
ไอ้ปลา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 
สู้ยังไง คราวนี้จะ
ไอ้ปกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันไฟหมดมึง
ใครจะเข้าไปตายก่อนใครจะเข้าไปโดนระเบิด
แบบลองหนแล้วเข้าไปตีเลยนะ
สามลูกก่อนด้วย
ได้เลย
ลองครับขันละ
คือกูเคยเล่นอย่างนั้นตอนตอนแรกกูนึกว่าไอ้ไอ้ตัวองค์องค์ลินั่นน่ะมันจะ พุ่งเข้าไปชนได้เลย
โอ้โหไม่
แต่คือ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปเจอขับขันทีนี่ก็หน้ากูยู่ไปเลยอะ
มันพุ่งไม่ผ่านฟอร์สแท็บด้วยกูลองมาละ
ไม่ผ่านดิ
ไม่ผ่านแล้วงั้นเนี่ยฝั่งฝั่งฝั่งกันโคตรกากเนี่ยไอ้ฝั่งกันโคตรโกง
ไม่ไม่จะเล่นแบบเราหรือเปล่า
damage มันล้นเลย
มึงไม่กลัวฟอร์สแท็บอะไรเลยเหรอปก
ไม่มีไม่มีกูเซียนกูเซียน
มากูเปิดรอยตีเรียบร้อยใครเดินเลย
อะไรของมึงเนี่ย
เหมือนเดิมปะ
เดิม เนี่ยรอยตีทำงาน
อาซิมิตายแล้ว
ขวา
เข้ามาเข้ามา
อุ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ทำยังไงอะ
เอ้าช่วยด้วย
ก็พุ่งผ่านมาเลยไงเฮีย อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับกิดล็อกกิดล็อกอย่าขยับอย่าขยับ
เฮ้ย หลังมึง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 
หลังไหน
สวยสวย หาหาหาดิหาดิ
ใครใครเผาใครเลออนกดหน่อย
เงียบดิเงียบดิกูฟัง
เออกูกูเห็นรอยตีนกูเห็นรอยตีน
เอาไปเลยดำไปเลย
สแกนสแกนดิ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 
นี่
สแกนปิงปิงปิง
สแกนเลย
ไหนอะกูสแกนให้แล้วอะอยู่ไหนอะ เนี่ยหน้า
เอาละขึ้นแล้ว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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยกูเปิดวอลแฮกให้แล้วเนี่ย
โอ้เลย
ไปเลยไปเลย
สรุปมันเข้าไปยังไงวะอยากรู้
เอาเอา ข้างนอกเหรอตายไปเนี่ย
โอ้ย
สวย
เอ้า
กระจอกกระจอก
เอาว่ะ
โอ้ยง่ายเกินง่ายเกิน
มันมันหมดลมตายเฮ้ยหมดหมดลมตาย
ไอ้เล่นทำไมวะแบบแบบนี้อะ เล่นยิงหนุกกว่าเยอะ
ทีมทีมกูตึงเกิน
ไอ้เหี้ย
ยิงทีกูเล่นทีแพ้ทุกตาเลย
คือฆ่าจะมีตายไม่งจบเลยไหม
ขับคานขับคาน
ไปไปแพ้เดอร์แพ้เดอร์
สโมกไว้คนหนึ่งอ่ะ มิวซี่เออมิวซี่ได้อยู่นะ
กิด กิดล็อกกิดล็อกกิดล็อก
กี่ล็อก
ล็อกตัวตัวตึงเลยกี่ล็อกเนี่ย
กิดล็อกโกงไอ้กิดล็อก
เฮ้ยอย่าดูนี้
อ่ะดูนี่แม่งโง่เว้ย
อรุณดีทำอะไรได้วะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
อรุณดีทำ
จบแล้วเราต้อง
ชิบหายแล้วไม่มีเมโล
อะไรได้
ท้าทายท้าทาย
ซี่อยู่
เอ้ยเวลาวิ่งเล่น
เราต้องท้าทายหนึ่ง
มีมีเมโลซี่อยู่
วิ่งว่ะวิ่งวิ่งวิ่งท้าทายไหม อย่าเล่นเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอ้าเหมือนเดิมเหรอ
เล่น เดิมๆดิ
วางวางแถบเหมือนเดิมมึงอะ
อยู่ไหนอะเฮียมันกูกูงงแมปอะ
ไปเก็บแต้มเก็บแต้ม
ตรงกูอะ
ห้าแต้มก็ยังพอมีบุญไว้
ตรงอาซามิ
เก็บแต้มเก็บแต้มไปเยอะเก็บแต้ม
มึงวางไว้เหมือนเดิมไหมเนี่ย
มันสแกนอะไรของมันวะ
วางวาง
ไป
เอ้ยมันไม่เข้าตรงนี้เข้าละ
ตูม
อ๋อโดนโดนโดนวิ่งขึ้นไป มันรู้ว่ะทีนี้มันรู้ทีนี้มันรู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งกลับมาวิ่งกลับเข้ามา
เมโลซี่อะโกโก้
เอ้า
แล้วพี่อย่าเพิ่งค่อยๆแปะค่อยๆแปะแล้วพี่
เฮ้ยโกโก้คนเดียว
โอ้ยแปะไม่ออก
ตายแล้วตายตายแล้วค่อยแปะไป
มันมาแล้วแล้วพี่
ทำไม
แต่ว่าออลิกมันพุ่งอะ
ทำไมด่านด่าน
อุ้ย อะไร
ด่านนี้มันนอนไม่ได้อะ
มันมันมันพูดไม่ได้มันพูดเข้ามาไม่ได้
ด่านนี้มันนอนไม่ได้อะ
กดทำไมวะมึงไม่รอไม่ให้มันนั้นก่อนวะ เอาละ ก็วิ่งโกโก้วิ่ง
ก็โก้ย
ปุ้ม
อ้าว
เฮ้ยมึงปาไฟดิปาไฟดิปาไฟดิ
ไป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 เออนั่นแหละกูไปวางให้วางไม่มีแล้วนี่หว่า
เอาไอ้สัตว์มึงรีบวางอะ
ไม่กูไปวางข้างนอกหมดแล้วเว้ยมันโดน damage กูเจ็บอยู่
อ๋อนี่นี่เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มามากูล่อให้แล้วกูล่ออยู่
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
โอ้ย
ไวอะวะ
ไอ้เหี้ยกูล่ออยู่กูล่อ
ตายปะ
เฮ้ยมีคน
อยู่
โอลิกได้โอลิกปะ
ข้างล่างเหรอวะ
อยู่ข้างหลังเลยเนี่ย
ยัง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 
แม่งยังไม่ทันเจอเลยเนี่ย
สโมก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อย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 ๆเวลามึงกระโดดออกมึงล่องหนก่อนกระโดดนะ
อะไรมันเนี่ยมันทำอะไรของมันวะ มันไม่เห็นกูจริงเหรอกูยืนอยู่ตรงนี้
แล้วไอ้เฮียโกโก้แม่งยืนจ้องไงไอ้สัตว์
โกโก้มึงซ่อนดีๆนะ
สโมกกันหมดแต่ว่ากูกูจะเตรียมออกแล้ว
เฮ้ยคือแม่งแม่งมึงมึงเห็นปะแม่งยืนยืนอยู่ใกล้ๆกันเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าตบกู
เอาเอามาเจอโกโก้มาเจอโกโก้
นั่นแหละรอรอกูละ
เป็นใจเปล่าเป็นใจเปล่าเป็นใจเปล่า
มามาอีกห้องหนึ่งอีกด่านหนึ่งดิตรงนี้ด่านนี้ด่าน
เฮ้ยตรงไหนตรงไหน
มีมีสโมกสโมกโกงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสโมกมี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 สโมก
เปิดเลยเปิดเลยเออ
สโมกโคตรโกงเลยอ่ะ
เรามันพุ่งนะเรามันพุ่งนะ
มาดิมาตบกูดิไม่เห็นมีใครเลย
พุ่งมาดิเฮีย
ไอ้
ได้ฟอนแทบ
พุ่งมาดิ
อุ้ยเฮียเกือบโดนกูก็บอกอยู่ว่าก่อนกระโดดลงให้ล่องหน
ว้าย
กระจอกกระจอกตายแล้วกระจอก
วินวินวอนวินวินวอน
ใจเอ๋กระจอก
วีวอน
เออ
ไอ้ไอ้คนเดิมเลยไอ้เฮีย
ไอ้เฮียนี่คนเดิมป่ะวะ คนเดิมนี่หว่า
แพ้ไอ้ไอ้ไอ้มันฝั่ง
ไอ้เฮียไอ้เฮียนี่แม่ง ที่มัน มันเล่น
ไอ้ทวิตไอ้เหี้ยทวิตทวิต
แรงเมื่อกี้แล้วแม่งออกมาเล่นไอ้เฮียนี่เฉยเลย
ใจตรงกัน โอเคซีดี
โอ้ยง่ายเกินว่ะ
บอกแล้วพี่
ไอ้เหี้ยเล่นทำไมเล่น
แบบนี้แบบดีสุดใน
โดน
ทำไมมึงไปเล่น
ประวัติศาสตร์
ไม่รู้
จริงดีกว่า